กินแม่งทุกอย่าง อ่ะ โอ้ย หมากินน้ำแข็ง โอ้โห นี่จะแดกต่อ <laughs> หมากูนี่แม่งแดกทุกอย่าง เออ <laughs> เดี๋ยวมึงเมา อ่ะ หิว เอาอีกใช่ไหม เอาน้ำแข็ง เอา ได้ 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 น้ำแข็ง พอใช่ไหมน้ำแข็งเนี่ย เอา เอา กินไป หมาเหี้ยอะไรมากินน้ำแข็ง โอ้โห เต็มเลยมึง
กินทุกอย่าง
<laughs> กินทุกอย่าง โอ้ กูละงึดหลาย โอ้โห กินแม่งทุกอย่าง มะนาวทั้งลูกแม่งก็กินดิบ อื้อหือ เอามะนาว มีมะนาวเหรอวะ ให้แม่งแดกมะนาวดิบดิ กินแม่งทุกอย่าง ไอ้เหี้ยนี่แดกแม่งทุกอย่าง เออ จะว่า จะว่า เออ อื้อหือ เสียงกบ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 เลย โอ้โห กินน้ำแข็ง โอ้โห ต้องตั้งชื่อไอ้น้ำ ไอ้ไอ้แล้วเนี่ย อื้อหือ มันกินน้ำแข็งอร่อยเลย